Processor นะครับใช้เป็นของ ดี บี Mark นะครับคุ้มพลังก็เป็นตัว Microtech เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับกำลังวัตต์เหลือๆนะครับเสียงกลางก็จะเป็นตัว Series วี หก นะครับ
เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาแม่ลูกป้อนแม่
ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับชุดโปรโมชั่นนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับจัดส่งลูกค้านะครับซึ่งชุดนี้นะครับจัดส่งลูกค้าในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับในเซตนี้มีอะไรบ้างนั้นนะครับ มาดูกันนะครับ ก็สำหรับในเซตนี้นะครับก็จะมีมิกเซอร์นะครับซึ่งมิกเซอร์ในเซตนี้ก็จะใช้เป็นตัวของ Kevlar นะครับเป็นตัวมินิแปดสิบนะครับซึ่งตัวมินิแปดสิบก็จะมีทั้งหมดก็มีแปดช่องไมค์นะครับซึ่งเป็น combo jack นะครับมี อี คิว สาม band นะครับตรงนี้มี aux monitor ให้ด้วยหนึ่ง aux นะครับเอฟเฟกนะครับแล้วก็ pan balance ซ้ายขวาได้แล้วก็สไลด์นะครับเป็นเพิ่ม master เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบสไลด์นะครับตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็สามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้แล้วก็มีเอฟเฟกในตัวนะครับสัญญาณขาออกก็เป็นแบบ balance เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตรงนี้อ่าสามารถจ่ายไฟ phantom สิบแปดโวลต์ได้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีปลั๊กติด rack นะครับปลั๊กติด rack ก็จะใช้เป็นตัว เอ็ม พี อาร์ นะครับแปดศูนย์หนึ่ง วี เอส นะครับก็จะมีทั้งหมดก็แปดปลั๊กด้านหลังแล้วก็จะมีจอดิจิตอลบอกด้านหน้า แล้วก็มีเบรกเกอร์สามสิบแอมป์นะครับส่วนไมลอยนะครับไมลอยเราใช้เป็นของ Microtech นะครับตัวนี้จะเป็นตัว เอ็ม ที ตอง สาม ดี นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นขายดีนะครับปรับเปลี่ยนความถี่ไม่ได้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้แล้วก็จะมีจอบอกคลื่นความถี่แล้วก็จะมี volume ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ processor นะครับใช้เป็นของ ดี บี Mark นะครับซึ่ง ดี บี Mark ก็เป็นตัวขายดีเหมือนกันแหละตัวนี้นะครับ ใช้เป็นของ ดี บี Mark นะครับก็จะเป็นตัว ดี บี สองหกบวกนะครับตัวนี้ อ่านะครับก็ตอนนี้ผมกำลังทำ preset อะไรให้ด้วยนะครับทำการจูนเบื้องต้นให้นะครับส่วนขุมพลังก็เป็นตัว Microtech เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับก็ ถือว่าตัวนี้ก็กำลังวัตต์เหลือๆนะครับใส่สำหรับเซตสี่คูณสี่นะครับกำลังวัตต์แปดโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับเป็น class H นะครับเสียงดีนะครับเพราะว่าเลยเสียงดีมากนะครับ rack ที่ใช้ในเซตนี้ก็จะเป็น rack หก ยู นะครับลึกยี่สิบสี่นิ้วของ จี ที เอ นะครับก็สวยงามนะครับระบบสายสัญญาณต่างๆก็แถมมาด้วยทั้งหมดนะครับในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็ตอนนี้ผมกำลังทำ preset นะครับให้กับลูกค้านะครับซึ่งในการต่อใช้งานในเซตนี้นะครับผมก็จะกำหนดให้เลยนะครับก็คือ channel ที่หนึ่งกับ channel ที่สามอาจจะเป็นเสียงกลางแหลม channel ที่สองกับสี่อาจจะเป็นเสียงเบสนะครับก็คือลูกค้าก็สามารถเอาไปปรับแต่งประยุกต์การใช้งานได้อีกนะครับแต่ในทางร้านเรากำหนดไว้ให้ก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งกับสามเป็นเสียงกลางสองกับสี่เป็นเสียงเบสนะครับก็สำหรับตู้ลำโพงในเซตนี้นะครับก็จะเป็นตัว บี วี นะครับสิบแปดนิ้วนะครับดอกที่ใส่ก็เป็นใส่เป็นดอกโครงปั๊มนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กนะครับเป็นสีระเบิดนะครับตรงนี้ด้านข้างก็มีที่จับยกนะครับ ก็เสียงกลางก็จะเป็นตัวซีรีส์ วี หก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่มี network ในตัวนะครับก็จะใส่ดอกเสียงกลางเป็นของ เอ็น พี อี นะครับตรงนี้แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็นแหลมหัวจรวดนะครับ ก็คนของ เอ็น ที เอส นะครับก็เสียงดีนะครับสำหรับเสียงแหลมก็ในเซตนี้ก็จะเป็นชุดสี่คูณสี่นะครับเบสสี่ใบกลางสี่ใบนะครับเราเล่นที่สี่โอห์มนะครับของ Power Amp นะครับก็กำลังก็เหลือๆนะครับสำหรับใน เซตนี้นะครับก็ไปรอฟังเสียงกันนะครับ
คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณหนาว ปากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาแม่ลูกป้อนแม่ ลูกอีแม่ลูก
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของน้ำเสียงในชุดเซตสี่คูณสี่ของเรานะครับก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจนะครับในเซตนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับทางร้านเราจัดจำหน่ายในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับจัดส่งให้ลูกค้านะครับก็ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ